วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตต้นมะม่วงนะคะ ที่เราเคยถ่ายกันไปเนาะในคลิปก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจากต้นแรกต้นที่เขาเล็กๆที่เราเอาเขาลงดินนะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆเนาะตอนนี้ก็มาอัปเดตกันนะคะว่าตอนนี้ต้นเขาโตมาถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะต้นมะม่วงเบาของเรา ก็ต้นก็เริ่มสูงแล้วนะคะทุกคนดูสิ เวลาผ่านไปนะคะ มันก็สูงประมาณนี้แล้วอะค่ะ ถ้าโตงี้ยืดได้อย่างงี้ก็เขาก็มีโอกาสที่จะรอดจนถึงต้นใหญ่นะคะ จนมี มี มีมะ เอ่อ มีมะม่วงให้เรากินกันนะเนาะ มีผลให้กิน นี่ค่ะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง แล้วก็ถัดมา นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เขาก็เป็นรุ่นที่ลงพร้อมกันนะคะ เขาก็จะโตประมาณไล่ๆกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือสูงมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ อย่างนี้ก็รอดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นโตขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ฝั่งนั้นนะคะ นี่ป๊าก็เพิ่งตัดหญ้าไปเนาะ มันก็เลยจะแบบลักษณะเหมือน เหมือนทำไมแบบหญ้ามันนี่ ก็คือป๊าเพิ่งตัดหญ้าไปอะค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นที่เราปลูกไว้ก็ถัดถัดกันมานะคะ ไล่ๆกัน นี่ก็เหมือนกัน นี่ อืมนะคะ ก็ประมาณนี้ โอเค มีผักบุ้งด้วยนะคะ นี่คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนะ มัน มันงอกเองอะค่ะ แล้วก็นี่อีกต้นนะคะ นี่ ช่วงนี้ฝนก็ตกอยู่นะคะ ตกบ้าง ตกบ้างไม่ตกบ้าง เหมือนกับพายุมันก็ มันก็ไปแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีแบบฝนค้างอยู่นะคะ ที่ เอ่อ ที่มีบ้าง แล้วก็ลงไปโปรยนะคะ เมื่อกี้ก็ลงไปโปรยเนี่ย ที่มันมีน้ำฝนเนี่ยค่ะ คือเมื่อกี้มันก็ลงไปโปรย แต่ก็ไม่ได้ลงหนักนะคะ ต้นนะคะ ต้นนี้ก็อยู่ข้างๆต้นเอ่อ กำชำนะคะ ข้างๆต้นกำชำเลย นี่ก็ ต้นใหญ่แล้วนะคะเนี่ยต้นมะม่วงเบาต้นใหญ่ เวลาเขาต้นใหญ่แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แต่นี่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าต้นสิบกว่าปีของเราเนาะ แต่ต้นอย่างนี้ก็มีดอกแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้เขาก็ออกดอกนะคะ นั่นนะคะ เห็นไหม เขาออกดอก โอ้ย ออกดอก ออกดอกเสร็จก็จะออกผล นะคะ ออกดอก เนาะ ดกอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ออกทุกต้นเลย นะคะ ที่ต้นไซส์ประมาณนี้เขาก็ ออกดอกกันแล้ว นะ อันนี้ก็ มะม่วงหิมพานต์ค่ะ มะม่วงหิมพานต์ ก็มีมีผลแล้วนะคะ มะม่วงหิมพานต์เนี่ย บางทีเราก็จะชอบมาเด็ด ยอดไปกินนะคะ ยอดมะม่วงหิมพานต์นะคะ คือมัน มันมองยากอะทุกคน บางทีมันก็แซมๆอยู่กับหญ้าอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เจอต้นไหนก็ถ่ายกัน เดี๋ยวมันจะยืดยาวไป เนี่ยค่ะ ต้นก็ไล่ๆกันเนาะ นี่ข้างต้นมะนาว ก็คือต้นอะไรรู้ไหมคะ ทุเรียนนั่นเองนะคะ แต่ยังไม่โตนะคะ โตอยู่แค่นี้มาหลายปีแล้วนะคะ ไม่รู้สิ มันจะโตไหมก็ไม่รู้ คือไม่ตาย แต่ไม่โต <laughs> สภาพ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ มะม่วงก็ออกดอกเต็มเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ คือทุกต้นเนี่ย ตอนนี้ออกดอก คือผีเสื้อเยอะมากนะคะ ที่บ้านตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตอนแรกมันก็พอมีบ้างนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะเยอะมากนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะว่ามันมีเกสรพวกดอกมะม่วง หรือว่าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าค่ะ มันก็เลยแบบผีเสื้อบินวนเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่บ้านตอนนี้ เนี่ย มันออก เห็นไหมคะว่ามัน มันดกนะคะ เนี่ย มะม่วงเยอะจริงๆ นี่มะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบาหมดเลยนะคะ ที่ถ่าย เพราะบ้านเราก็จะเป็น สวนมะม่วงเบาเนาะ อืม เนี่ยค่ะ